สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ พี่ก๊อฟเบญจพลและมิ้วเขมสอนนะคะ
จ้า วันนี้อากาศก็ยังร้อนเหมือนเช่นเคย
ใช่ค่ะ วันนี้เจอหน้ากันก็ต้องทักว่าร้อนเนาะ
ร้อนจังใช้คำนี้แล้วกัน
ร้อนตลอดเลย <laughs> คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ที่ไหนกันบ้างอากาศเป็นยังไง ลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะเรามีเพจ
เออ นะครับ
Facebook 9 m c o t นะคะ ที่บ้านของคุณร้อนไหม
บอกมาเป็นตัวเลขเลยก็ได้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านคุณกี่องศาคุณอยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยบอกเราหน่อยนะผมเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสได้ไปทำงานต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
คือแอบอิจฉาพี่น้องชาวต่างจังหวัดนะ
อากาศเขาเป็นไงคะ
ล่าสุดผมไปอีสานมาเนี่ยไปร้อยเอ็ด
ค่ะ
ตอนเช้าประมาณ19 องศา
อุ๊ย เหรอ
ทำไมบ้านเรากรุงเทพไม่มีอ่ะ
เอ้ย19กำลังเย็นๆสบายเลยนะ
ใช่กรุงเทพไม่มีเลยนะผมจะบอกให้อย่างเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ
ตื่นมาปุ๊บร้อนเลย
แตกต่างมากแตกต่างมากต่างจังหวัดตอนเช้ายังมีหนาวอยู่
ร้อนด้วย ฝุ่นด้วย PM 2.5 ด้วยอ่ะก็ส่งข้อความมาคุยกันนะคะ
อืม ครับ
อากาศร้อนๆก็อย่าใจร้อนนะคะโดยเฉพาะเวลาขับรถบนท้องถนนอย่าหัวร้อนกันเลยค่ะและต้องอย่าประมาทมักง่าย
อ่ะเออ
ขอใช้คำนี้เลยนะอย่าประมาทมักง่าย
ใช่ ใช่
มีภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่จอดติดไฟแดงอยู่นะคะคือฝั่งของเขาเนี่ยไฟเขียวแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องไฟแดงสิถ้าฝั่งเขาไฟเขียวถูกไหม
อ่ะ ก็ใช่อะสิ
ไอ้ฝั่งไฟแดงรถบรรทุกวิ่งมาแบบเร็วมากเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพค่ะ
เหรอ
ช่วงก่อนพี่ผอมมากใช่ไหมแล้วหน้าตอบไง ดัดฟันด้วยไงแล้วหน้ามันตอบใช่ไหม
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมอเตอร์ไซค์เป็นไรไหมอ่ะโอ้
มอเตอร์ไซค์ร่วงลงไปเลย
เอาแต่ปลอดภัยดีนะ
ปลอดภัยดีค่ะน่าจะตกใจด้วยแหละกำลังจะพุ่งไปเพราะว่าทางฝั่งตัวเองไฟเขียวใช่ไหมล่ะ
เออ ครับ เออ อุ้ย
เนี่ย โอ้ยแล้วยังดี รถคันที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถเขาก็เบรกทันเพราะเขาขยับแล้วนะ
ครับ
ขยับออกแล้วด้วยนะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมคุณเป็นแบบนี้รถคุณรถใหญ่นะรถบรรทุกนะ และมิวว่าไม่ใช่แค่ไฟเหลืองนะไฟแดงแล้วด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าไฟเหลืองแล้วเร่งไปอ่ะคือแดงแล้ว
คือผมว่าจังหวะที่เขาเหยียบคันเร่งเนี่ยนะเขาเหยียบจังหวะไฟเหลืองแล้วก็ประมาณว่าน่าจะทันน่าจะทันแต่มันไม่ทันไง
โอ้โห แล้วมันเป็นแยกใหญ่
ใช่
แยกใหญ่
โอ้โหอันตรายมากเลยอ่ะ
แต่ทำไมอะไฟเหลืองแล้วเหยียบคันเร่งเหรอคะ
บางคนเข้าใจผิดเข้าใจผิดไฟแดงคือหยุดใช่ไหม
ค่ะ
ไฟเหลืองคือเหยียบให้มิด
อ๋อ
บางคนน่าจะเข้าใจผิด
ให้เร็วที่สุดเท่าที่ไปได้
ต้องโดนยึดใบขับขี่อย่างเดียวแนวนี้
อันนี้อันตรายมากเลยนะคะนี่ยังดีที่ไม่มีอุบัติเหตุอะไรที่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและยังดีที่ไม่มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเพราะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตอนที่รถจักรยานยนต์ล้มมีรถเก่งอีกคันขับมาพอดีดีที่ไม่แบบซ้ำซ้อนโดนเหยียบโดนอะไรทับไปอีกอะค่ะ
ฮะ โอ้ ครับ อืม
อ๋ออันตรายมากนะคะ ที่เชียงรายนะคะเป็นสี่แยกแยกใหญ่เลย
ครับ อย่าว่างั้นงี้เลยนะคือแบบไม่รู้สิคือผมเห็นไอ้เคสแบบเนี้ยหรือว่าส่วนตัวเวลาไปประสบเองอะ โดยมากจะเป็นต่างจังหวัด
อืม
ไอ้แยกแบบเนี้ยแยกใหญ่ๆแล้วก็รถบรรทุกจะฝ่าไปอะไรเงี้ยเจออยู่เรื่อยๆจริงๆ
ค่ะ หรือถ้ารถบรรทุกจะอ้างว่า ขับมาเร็ว แล้วกลัวเบรกแล้วเบรกไม่ทัน
เบรกไม่ทันเหรอ
ถ้าเบรกกระทันหันจะเสียหลัก อย่างนี้ไหม
อ้างได้แต่มันมีคำถามกลับไปฮะว่าไอ้ก่อนถึงไฟแดงอะรถคุณสูงมากนะ
ทำไมคุณไม่ชะลอ
นี่ไงเพราะนั้นคือคุณอ้างไม่ขึ้นนะฮะ
อืม นะคะ
อ้างไม่ขึ้นคุณเห็นอยู่แล้วอ่ะ หรือคุณจะมาบอกว่าส่วนใหญ่เวลาเจอพวกแยกใหญ่ๆต่างจังหวัดไฟแดงมักจะเสีย
อืม ไม่ได้ไม่มีข้ออ้างอะไรที่ฟังขึ้นเลยแล้วมันอันตรายมากจริงๆเป็นอุทาหรณ์เอามาให้ดูว่าอย่าทำแบบนี้ค่ะอืม
ไม่ได้ นะครับอ่ะไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับของรถบรรทุกเช่นกันนะครับเหตุการณ์นี้บอกเลยว่าโอ้โหไม่รู้ใช้คำไหนจริงๆคุณผู้ชมรถบรรทุกอ่ะคือเขาก็จะบรรทุกสิ่งต่างๆนานาใช่ไหมที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกดิน
อืม
หล่นตามท้องถนน่
ใช
เลอะเปื้อนอะไรกันไปนะแต่อันนี้ฮะเขาบรรทุกเศษแก้วมา ไม่รู้เอาเศษแก้วมาจากไหนคุณผู้ชมมันเยอะเหลือเกินทำไมใช้คำนี้ฮะเพราะว่าไอ้เศษแก้วเนี่ยฮะมันหล่นลงมาจากรถบรรทุกระยะทาง20
อืม
กิโลเมตรครับ
โห
คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยฮะไม่ใช่20 เมตรนะ คนเขาถ่ายมาบอกว่าเนี่ย20 กิโลเมตรนะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นครับที่แถวแถวถนนสายเอเชียครับ41เป็นขาขึ้นกรุงเทพมหานครนะฮะหน้าศูนย์วิจัยคันธุรีนะครับในพื้นที่ตำบลคันธุรีอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีคนที่เขาโพสต์เนี่ยฮะเขาเขียนเอาไว้แบบนี้ครับตามหารถพ่วงที่ทำเศษขวดแก้วหล่นลากยาวตั้งแต่ท่าชนะถึงละแมข้องใจว่า ระหว่างทาง ทำไมคุณพี่อันนี้คำสุภาพนะถึงไม่จอด เขางงนะฮะคือเราจะบอกว่าอะขับไปแล้วไม่รู้ มันก็ต้องนิดหน่อยอะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะมันไกลมากอย่างน้อยก็ต้องมองกระจกหลัง
ใช่ไหม
กระจกมองข้างหรือว่าต้องได้ยินเสียง
ใช่ไหม นี่มัน20 กิโลเมตรมัน
ปล่อยไหล
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
โอ้โหแล้วรถคันอื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วดูถนนสิคะเนี่ย
เนี่ย เขาบอกว่าตกกันเกลื่อนเลยนะฮะ2 เลนเลยนะฮะทำให้รถที่ขับตามไปนะฮะเดือดร้อนกันหมดเพราะว่าไอ้เศษแก้วคุณผู้ชมครับมันไปโดนยางไง
ค่ะ อื
ยาง
ม
รถยนต์บางคันนะยางรั่ว
อืม
ต้องจอด รถยนต์บางคันนะฮะบอกว่าเศษกระจกเนี่ยไปติด แล้วไอ้แก้มยางเนี่ยมันปริ คือเดือดร้อนกันเยอะแยะมากมายจริงๆสุดท้ายนะฮะต้องจอดกันข้างทางรถจอดกันยาวเหยียดเลยแล้วพยายามมองหาแถวๆนั้นฮะมันพอจะมีกิ่งไม้มีอะไรไหมเอามาช่วยกัน
อืม โอ
สุดท้ายมาช่วยกันปัดก้วาดปัดกวาดให้มันเข้าไปข้างทางไม่งั้นเนี่ยเดือดร้อนกันแบบยืนยาวนานนะครับไม่รู้จะเคลียร์ยังไงจริงๆ
อืม ค่ะ
นะสุดท้ายนะฮะเขาก็เลยมาโพสต์เขาบอกว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าชนะพร้อมภาคีนะฮะเครือข่ายของอบต.คันธุลีแล้วก็ท้องที่อาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ยฮะก็มาช่วยกันทั้งหมดเลยเหมือนเกณฑ์กันเอางี้แล้วกันทั้งเส้นนั้นอะเกณฑ์กันแล้วก็อ่ะใครช่วยได้นะมาช่วยกันกวาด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 แล้วก็เดี๋ยวไปตามหา ไอ้รถบรรทุกคันนี้ให้มารับผิดชอบโดยที่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยมามอบตัวแล้วแต่
อืม ค่ะ อืม
มันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ามามอบตัวจริงหรือไม่
เหมือนกับว่าทางตำรวจภูธรท่าชนะก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อไปดูรถบรรทุกต้นเรื่องแล้วก็เห็นทะเบียนรถของรถบรรทุกคันที่ก่อเหตุค่อนข้างจะชัดเจนทีเนี้ยก็ต้องไปตามตัวคนขับรถบรรทุกมาดำเนินคดีแต่คนคนเดียวอะค่ะคุณผู้ชมนึกดูนะคะสร้างความเดือดร้อนได้มากขนาดเนี้ย
ใช่ อืม จริง
ทำได้ยังไงแล้วรถที่
เพราะอะไรอ่ะ
ยางเขาแตกยางเขาฉีกคุณจะมารับผิดชอบค่าเสียหายเขาไหม เบื้องต้นเหมือนกับว่ามีเพจ Facebook ของทางสถานีตำรวจภูธรท่าชนะอะค่ะเขาบอกว่าลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นความผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน2เดือนปรับไม่เกิน
ครับ
10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วโทษอาจจะแบบรอลงอาญาทำผิดครั้งแรกอะไรแบบเนี้ย
อืม จากประมาทใช่ไหม เนี่ยโอ้โหดูสิติดตามยางอ่ะดูดิเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วมิวก็มองว่านอกจากโทษจำคุกอะไรแบบเนี้ยเรื่องของความประมาทอะ ต้องฟ้องค่าเสียหายทางแพ่งเรียกค่าเสียหายรถคันที่ยางแตกยางฉีกแล้วต้องไปซ่อมต้องไปเปลี่ยนยางอะต้องเรียกค่าเสียหาย
ใช่ แต่แอบคิดอะไรไหม สุดท้ายน่าจะแบบอ่ะไม่เป็นไรขี้เกียจไปตามวุ่นวายเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นอย่างนี้กัน
โอ้ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไอคนทำผิดมันก็เลยบางทีโทษนะมันเคยตัว
ใช่
มันแบบก็ไม่ได้โดนอะไรรุนแรงมากนี่นะ
เพ
เนี่ยไม่ดีเลยอ่ะ
ราะเข้าใจว่าพอเข้าสู่กระบวนการในการฟ้องร้องอ่ะมันใช้เวลาบางคนไม่เป็นไรช่างมันขี้เกียจเสียเวลาปล่อยผ่าน
ซึ่งจริงผมจะบอกให้ว่าเคสเนี่ยเอาจริงแล้วคืออันตรายมากนะครับเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมถ้าหากว่าไอ้เศษแก้วเนี่ยฮะมันไปโดนเขาเรียกว่ายางด้านในอ่ะ ที่เรามองไม่เห็นน่ะไอ้ยางส่วนนั้นน่ะมันจะค่อนข้างอ่อนกว่าด้านนอกนะ แล้วถ้าหากว่ามันปริไปเรื่อยๆแล้วคุณขับด้วยความเร็วอ่ะ
อ๋อ
มีโอกาสพลิกคว่ำนะ
ยางระเบิดยางแตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้น่ากลัวมากนะคือเราจะไปก้มดูไหมล่ะไอ้เศษแก้วมันเข้าไปไหมไอ้แก้มด้านในเนี่ย
บางทีไม่เห็นใช่ไหม
นี่แหละฮะ
โอ้โห
อันตรายนะ
ดูสิคนคนเดียวเนี่ยสร้างเรื่องได้ขนาดนี้อ่ะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดค่ะ
ครับ
สำคัญมากมิวเชื่อว่าทุกบ้านติดกล้องวงจรปิดกันหมดแล้วนะคะและคลิปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะคนที่เห็นคลิปเขาบอกว่าคำถามแรกนะกล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรอะ
อืม ทำไมอ่ะ
ทำไมมันชัดมากทั้งภาพและเสียง
เหรอ
<laughs> มันชัดมาก
เหรอ
โจรขึ้นบ้านเอาไปดูภาพก่อนความชัดของภาพเอาเรื่องนี้เรื่องแรกก่อนนะไปดูภาพค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
นี่ค่ะ
เออชัดจริงอ่ะ
อันนี้ทีมข่าวของเราเบลอหน้า
ครับ
ผู้ก่อเหตุนะคะแต่ถ้าดูคลิปที่เขาแชร์กันไว้ใน
เออ
TikTok ชัดมากจริงๆค่ะ
เออ
ระบบ HD High Definition
ครับผม โอ้โห
ทั้งภาพและเสียงคมชัดมากจริงๆผู้ก่อเหตุปีนเข้ามาในบ้านคนอื่น
ฮะ ครับ
ปีนเข้ามาแบบทุลักทุเลเล็กน้อยแต่ก็เข้ามาได้ประเด็นคือคนในบ้านเขาอยู่ด้านใน
ครับ
มีหลานกับคุณย่าอยู่แล้วหลานเห็นผู้ชายปีนเข้ามาในบ้านตะโกนถามคุณย่าว่าย่าใครอะเขามาเอาอะไร
ฮะ เออ
คุณย่าออกมาดู
แล้วคุณย่าว่าไงอะ
เอาอะไรคะ
มาเอาอะไรคะ
ฮะ
เสียงเมื่อกี้เสียง
ปีนเอาอะไร
คุณย่าไม่คิดว่าเป็นขโมยใช่ไหมไม่คิดว่าเป็นผู้ร้าย
เดี๋ยวฟังอีกทีนะคะ
เออ
เอาอะไรคะ
เอาอะไรคะ
ปีนเอาอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นขโมยถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ มาเอาอะไรคะ
เออ ครับ
คนเห็นคลิปนี้แซวคุณย่าบอกว่าโอ๊ย ดีนะเนี่ยคุณย่าไม่ถามว่าดื่มน้ำหน่อยไหมปีนมาเหนื่อยๆปีนมาเหนื่อยๆดื่มน้ำสักนิดนึง
<laughs> เหรอ โอ้โห
ยังไม่ทันได้ขโมยอะไรนะคะก็ปีนออกไปจากบ้านค่ะ
<laughs> เอ อ แล้วขโมยมันจะตอบอะไรเดี๋ยวดื่มน้ำหน่อยไหมเนี่ยสักแก้วก็ดีครับยายอย่างเงี้ยเหรอ
คือลูกสาวเป็นคนโพสต์ค่ะบอกว่าคุณย่าอยู่กับหลานค่ะแล้วก็เห็นภาพแบบนี้น่าตกใจมากนะคะคือตอนแรกคุณย่าคงนึกว่าเป็นคนงานมาตัดหญ้าตัดอะไรหลังบ้านก็เลยถามว่ามาเอาอะไรไหมสุดท้ายยังไม่ทันได้เอาอะไรไป
ฮะ เออ อ๋อ ครับ
หนีไปก่อนคนที่เห็นคลิปก็เป็นห่วงคุณย่าและหลานนะคะว่าโอ้โหแบบนี้ตรงกำแพงนั้นข้างควรที่จะทำทึบไปเลยไหมหรือทำวิธีไหนก็ได้ที่ไม่ให้คนปีนเข้ามาได้แบบนี้อะค่ะ
เอาจริงถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่แบบว่าจะให้คนปีนเข้ามาได้ผมว่าปิดทึบไปเลยดีกว่า
ค่ะ ปิดทึบเลยเนาะ
เนาะอย่างนี้มันมีรูให้ปีนเข้ามาได้มันอันตรายอ่ะ
คลิปนี้คนดูเยอะมาก2 ล้านกว่าวิวนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ฮะ ครับ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าไปถามรปภ.หมู่บ้านรปภ.บอกว่าอ๋อเห็นแล้วแหละผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมาอยู่รอบๆบ้านหลังนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาอะไร
อืม
แล้วแถวนั้น
อ๋อก็คิดเหมือนคุณย่าเหมือนกันเลย
คนงานหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้แถวๆนั้นมันมีแฟลตด้วยแล้วก็มันเหมือนมีโรงงานอะไรสักอย่างอยู่ใกล้ๆสุดท้ายเจ้าของบ้านแจ้งความแล้วนะคะสถานีตำรวจภูธรโพแก้วค่ะกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะและอย่างที่มิ้วบอกอะค่ะคอมเมนต์หลากหลายมากค่ะขอพิกัดร้านกล้องวงจรปิดนิดนึงมันชัดมากจริงๆ
เออมาเอาอะไรเหรอคะเออ โอ้ ครับ อืม โอ
หรือ้แซวคุณย่าว่าคุณย่าใจดีจังถามด้วยความสุภาพนิ่มนวลมาเอาอะไรคะแต่จริงๆมันน่ากลัวนะคะมันอันตรายมาก
อืม ใช่ใช่
อันนี้ยังดีที่คนร้ายก็คือปีนหนีกลับออกไปไม่ทันได้ขโมยของไม่ทันได้ก่อเหตุอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยลูกหลานคุณย่าน่าจะลองพลิกวิกฤตเป็นโอกาส นะเข้าไปพิมพ์ในเม้นต์
ค่ะ
สนใจไหมสั่งผ่านทางเราได้แล้วคิดเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วก็เป็นนายหน้าขายกล้องวงจรปิดไปเลย
เอ้า ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสไปเลยในเมื่อคนอยากรู้เยอะขนาดนั้นถูกไหมล่ะ เราจะไปบอกทำไมว่ายี่ห้อไหน
แต่ชัดมากจริงๆมิวเข้าไปดูคลิปยังอู้ชัดมากเลยอ่ะเหมือนดูทีวี
จริง
HD เลยอ่ะ
ใช่ ขโมยต้องเขินอะ
ค่ะ ใช่เพราะเห็นหน้าชัดเลย
เอาคุณผู้ชมฮะผมพาไปดูเรื่องใจฟูหน่อยนะฮะมีไรเดอร์คนหนึ่งนะฮะเป็นคุณพ่อนะคุณพ่อคนนี้ฮะเขามีลูกน้อยวัย5 ขวบอยู่เป็นลูกสาวเขาก็สัญญากับลูกสาวเขาว่าบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินนะลูกเก็บเงินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาหนูไปเที่ยวทะเล หนูไม่เคยไปเที่ยวทะเลเลยนี่นานี่คือการเที่ยวทะเลครั้งแรกของหนูน้อยคนนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อเขาก็พยายามเก็บเงินฮะเก็บเงินเก็บเงินจนได้เงินมาประมาณนึงที่พอจะพาลูกสาวไปเที่ยวได้แต่ก็อย่างว่านะเงินมันไม่ได้เยอะมากผู้ชมฮะเขาเลยไปโพสต์ในโซเชียลว่า
อืม
แนะนำที่พักราคาไม่แพงให้หน่อย
อืม
จะพาลูกสาวไปเที่ยวทะเลนะฮะเสร็จแล้วครับเขาก็โพสต์ไปพอโพสต์ไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับโอ้โห พลังโซเชียลมาแบบเต็มแรงมากเต็มแรงไงฮะแนะนำเหรอแนะนำที่พักเหรอไม่ใช่แค่นั้นฮะกลายเป็นว่ามีเจ้าของที่พักทะเลแถวๆบางแสนพัทยาเข้ามาเม้นเต็มเลยผู้ชมฮะมาเม้นว่าอะไรบอกว่ามาพักที่นี่สิ
โอ้
ให้พักฟรี
โอ๊ยน่ารักจังเลย
สุดยอดนะนี่คือพลังโซเชียลฮะวิเหรอ ลูกเพิ่งมาทะเลครั้งแรกเหรอมาพักที่นี่เดี๋ยวเราให้พักฟรีเท่านั้นยังไม่พอฮะร้านอาหารแถวนั้นเขาไปเม้นตามด้วย เอาอย่างนี้นะระหว่างทางก่อนจะไปที่พักแวะมาที่ร้านด้วยแวะไปทำไม ให้กินฟรี
โอ๊ย
นี่ฮะนี่คือพลังโซเชียลฮะคนเห็นคลิปนี้บอกโอ้โหใจฟูจังเลยมีความสุขจังเลยอ่ะคอมเมนต์นะเข้าไปขนาดไหนเนี่ยมาคุณมิ้ว 4,000 คอมเมนต์
อืม
ยอดชมนี้ฮะประมาณ4 ล้านวิว
โอ้โฮ
นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะคุณก้องห้วยไร่เข้าไปเม้นด้วย
ค่ะ
บอกว่าเอางี้ดีกว่าคุณพ่อผมเนี่ยเดี๋ยวให้เงินติดปลายนวมไปนะ
อืม
ได้เงินมาจากพวกแฟนคลับนะเดี๋ยวให้คุณพ่อเนี่ยเม้นเข้ามาแล้วบอกเลขบัญชีอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวให้เงินติดกระเป๋าไปจะได้พาลูกไปเที่ยวแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางคุณพ่อติดต่อไปหรือเปล่าติดต่อไหมทีมงาน ติดต่อแล้วใช่ไหม
ติดต่ออา
คุณก้องก็โอนแล้วใช่ไหมโอเคกระจายฟูเพราะ
อ๋อนี่ไง
โพสมาแล้ว ใจฟูเพิ่มกันไปอีกนะฮะคนก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมโซเชียลเนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นกันในแนวทางที่ดี
ใช
มัน่เป็นจุดแห่งการแบ่งปันน้ำใจสุดท้ายคุณพ่อฮะก็ถ่ายรูปลูกสาวนะครับเอามาโพสต์ให้เห็นว่าน้องมีความสุขแค่ไหนที่ได้ไปเที่ยวทะเลแล้วน้องเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเดียวนะ
ค่ะ นี่ไง
ไปทั้งบางแสนและพัทยาเลย
โอ้โฮ
ดูแล้วมีความสุขไหมอ่ะ
นี่ พลังโซเชียลมีเรื่องราวดีๆจริงๆค่ะเป็นพลังบวกและคุณก้องห้วยไร่เนี่ยมิ้วเห็นแกช่วยหลายเคสแล้วนะ
สุดยอดจริงๆ ใช่ใช่
เวลามีโพสต์อะไรที่แบบอยากได้ความช่วยเหลือคุณก้องก็ไปช่วยตลอดเลยอะ
ใช่ ถ้าเขาเห็นเขารู้นะเขาจะช่วยทันทีเลยคุณก้องเนี่ย่
อา นี
นะฮะ
น่ารักเลยได้ไปเที่ยวทะเล
อนาคตต้องเชียร์ให้ลงสส
อย่าเลยอย่างนี้ดีกว่า
เอาผมจะบอกให้นะ <laughs> ผมอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะผมอ่ะคือผมไม่ได้เจอกับน้องก้องบ่อยเท่าไหร่นะแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะพอดีว่าคือเพลงเขาอ่ะเราจะต้องนำมาใช้งาน
ค่ะ
เราติดต่อผ่านไปเนาะเขาบอกพี่เอาไปใช้ได้เลยครับ
เหรอ
ฟรี
ไม่มีค่าลิขสิทธิ์อะไรเอาน่ารักนะ
ผมจะบอกว่าคือเป็นเด็กมีน้ำใจเป็นเด็กมีน้ำใจจริงๆ
ดีค่ะ
อืม
มาดูเรื่องราวนี้อีกค่ะเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
ฮะ ครับ
หลานสาวกับคุณปู่ด้วยความว่าคุณปู่เนี่ยหูท่านก็ไม่ค่อยดี
อืม
ไม่ค่อยได้ยินเวลาหลานสาวคุยกับคุณปู่โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ตะโกนเสียงดังจากไร่หนึ่งไปอีกไร่หนึ่งเลยค่ะไม่เชื่อคุณผู้ชมลองฟังนะว่า
จริงหรือเปล่า
เสียงดังขนาดไหนลองดูค่ะ
ฮะ
โอ้ พอ พอ
อะไร
ข้างบนเหลืออีก3 แถว
หืม
ข้างบนนะ
อะไร
ข้างบนนะเหลืออีก3 แถว
ไม่ได้ยิน
ข้างบนเหลืออีก3 แถว
อะไรวะ
นู่น เหลือ3 แถว
ข้างบนนี่ไง มันไม่เก็บเอา
พ่อเขาไปตีไก่
นะ
พ่อไปตีไก่
ไปกินข้าว
ไม่ ไปตีไก่
แล้วก็ เมียไอ้ปูเอา
เก็บหลังบ้าน
แล้วสรุปยังไงตกลงคุณปู่หันไปเก็บไหมอีก3แถวเนี่ย
นั่นน่ะสิมิวไม่แน่ใจเก็บดอกมะลิกันอยู่
ฮะ <laughs> ครับ
หลานบอกยังเหลืออีก3แถวปู่ก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยได้ยินถามว่าพ่อไปไหนบอกพ่อไปตีไก่บอกอ๋อพ่อไปกินข้าว
เออ ครับ ผมกลัวอะไรรู้ไหมตอนเย็นน่ะคุณปู่จะเหนื่อยสิเขาจะว่าอ๋อหลานอยากจะกินตีนไก่ไปทำซุปตีนไก่ให้หลานอีก
แล้วคุณปู่ก็น่ารักมากคือหลานสาวบอกว่าได้เห็นคลิปนี้อย่าว่าหนูนะไม่ได้ตะคอกใส่คุณปู่นะ
ไปกันใหญ่เลยนะ ฮะ อืม ไม่ได้กล้าว
ไม่ได้ก้าวร้าวไม่ได้ก้าวร้าวนะคุณปู่ท่านไม่ได้ยินจริงๆ
ฮะ
ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะแต่ชาวเน็ตเขาก็หวังดีเนาะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณปู่ไม่ค่อยได้ยินแบบนี้ควรที่จะไปหาเครื่องช่วยฟัง
อืม ใช่ใช่ใช่
ช่วยเหลือคุณปู่เพราะว่าไม่แน่ว่าเผื่อคุณปู่ไปเจอเหตุการณ์อันตรายอะไรแล้วคนตะโกนเตือนแล้วคุณปู่ไม่ได้ยินก็จะกลายเป็นอันตรายนะคะเห็นเขาบอกเบิกได้ด้วยมั้ง
ใช่ อืม เบิกได้สิ
เบิกได้ใช่ไหม
เบิกได้เบิกได้
หูฟังช่วยผู้สูงวัยที่หูไม่ค่อยจะได้ยินนะคะก็น่ารักดีนะคะเป็นเรื่องของคุณปู่กับคุณหลานนะคะ
เออ ครับอย่างนี้ต้องก็น่าจะได้เบี้ยผู้พิการด้วยนะใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
ไม่ได้ยิน
เข้าใจเลยเรื่องของคนที่อายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินคุณพ่อมิวก็เป็นแล้วคุณพ่อเป็นทนายความ
เออ ครับ
แล้วก็อายุเยอะแล้วเป็นคนเสียงดังมากเพราะหูแกจะไม่ได้ยินเคยไปขึ้นศาลแล้วก็ซักปากคำพยานนะคะ
ฮะ อืม
ขออนุญาตนะคะไม่ได้แบบหมิ่นศาลหรืออะไรนะคะนี่เป็นเรื่องที่เล่าได้ศาลท่านก็บอกทนายคือบอกพ่อมิวว่าพยานท่านหูไม่ค่อยดีนะทนายต้องพูดเสียงดังนิดนึงเท่านั้นแหละ
ครับครับครับ อืม อ่า
เสียงดังมากลั่นห้องพิจารณาคดี ศาลท่านเคาะแล้วบอกว่าคุณทนายเขาแค่หูไม่ค่อยได้ยินไม่ใช่หูตึง
คือกลัวว่าจะประชดเหรอ
<laughs> คุณทนายพยานแค่ไม่ค่อยได้ยินไม่ใช่หูตึงไม่ต้องเสียงดังขนาดนั้น
ก็เราก็ไม่รู้อ่ะก็ทำหน้าที่อยู่
อันนี้เมาพอ
ทำหน้าที่อยู่แล้วพ่อดูอยู่ป่ะเนี่ย พ่อผมไม่เกี่ยวนะมิวเป็นคนเริ่มนะครับ
เสียงดังมากจริงๆพ่อมีเสียงดังเลยเข้าใจเลยเข้าใจเวลาผู้ใหญ่เสียงดังแล้วพูดไม่ค่อยได้ยิน
เต็มที่ไปเลยนะ คุณผู้ชมผมพาไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นน้องๆที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะก็น้องคนนี้เขาชวนเพื่อนๆไปบอกว่าเธอไปให้อาหารเต่ากันไหม
อืม
ฉันให้อยู่เรื่อยๆนะเขาก็พาไปฮะเต่าเนี่ยอยู่แถวๆบ่อน้ำหน้าตึกบัญชี แต่ไอ้ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันแบบเหมือนแบบเต่าเขางอนอะ เหมือนแบบนุชเธอไม่ให้ฉันสักทีเลยอะฉันกินไม่ได้สักทีอะฉันไปแล้วนะ
อ้าวมีงอนด้วยเหรอ
เต่างอนเป็นยังไงลองชมไหมล่ะอ้าวลองชมกันดูฮะ เอาผู้ชมดูภาพนะ
อย่าแกล้ง
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นภาพไหมคือน้องเขาไม่ได้แกล้งนะผมขอบอกก่อนนะฮะคือเขาพยายามยื่นให้แล้วแต่ว่ามันสุดเหยียดและสุดแขนแล้ว
อืม
มันได้แค่นั้นนะแล้วทีเนี้ยเต่าเขาก็งับไม่ถึงงับไม่โดนสักทีหนึ่งนะฮะก็เลยตีความกันว่าเอ้ยไม่กินละกินยากกินเย็นไปดีกว่าเนี่ยฮะแล้วก็หมุนตัวแล้วไปเลย นะ
แล้ว
ชาวเน็ตก็ไปเม้นต์กันใหญ่บอกนี่เธอไปแกล้งหรือเปล่า น้องมาพิมพ์นะน้องมาพิมพ์บอกว่า
ค่ะ
ไม่ได้แกล้งคือเอาจริงแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยน้องเต่าทุกตัวกินอิ่มหมดแต่ไอ้คลิปที่ถ่ายเนี่ยเป็นจังหวะที่น้องงับไม่โดน
อื ม ค่ะ
แล้วน้องก็เลยหมุนตัวแล้วก็เดินจากไปว่ายน้ำจากไป
แต่สุดท้ายก็ได้กิน
ได้กิน
ค่ะ
ทุกตัว
ค่ะแต่พี่ก๊อฟได้ซูมดูอีกไหมเพราะว่าแววตาน้องเต่าอ่ะก่อนที่จะงอนแล้วก็ดำน้ำไปอ่ะเขาหยุดมองนิดนึงนะ
น่ารัก ครับ ผมเห็นแววตาแค้นๆ
ใช่ <laughs> แววตาคือ แววตางอนจริงๆนะคือหยุดมองนิดนึง
จริงจริง
แล้วดำน้ำไปเลย
ก็สมควรอ่ะ คือเข้าใจแหละว่าน้องที่ให้เขาไม่ได้เจตนาแต่ว่าคือแบบอารมณ์เหมือนเราอ่ะแบบจะกินแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนไปเข้าแถวซื้อของอ่ะ
ใช่
ไม่ได้กินสักที แถวยาวจังเว้ย อยากกินเอ้าไม่กินก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับ
ใช่ คนเลยไปคอมเมนต์อย่าเล่นกับความหิว อย่าล้อเล่นกับความหิว
เขาไม่ได้ล้อเล่น มันสุดเหยียดแล้วคุณนึกภาพตามสิ เราก็อยากให้อ่ะ
สุดท้ายอย่าไปว่าน้องน้องเต่าได้กินนะคะได้กิ่นอิ่มนะคะ
ใช กินไปก่อนแล้วกินไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะเอาวันนี้ไหนๆก็เล่าเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนซะเยอะ
ครับ
แนะนำเรื่องของหมวกกันน็อกนิดนึงเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะหมวกกันน็อก
ครับ
ID มาตรฐานมอก.คุณภาพส่งออกมากกว่า30ประเทศทั่วโลกค่ะและยังเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยจากโรงงานไทยรายแรกของประเทศไทยนะคะที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ECE 2206 ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของยุโรป หมวกกันน็อก ID ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูง เพิ่มความแข็งแรง เพื่อความปลอดภัย ในราคายุติธรรมสำหรับคนไทยค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ ติดต่อ Facebook Index Helmet ได้เลยค่ะ
สวยงามนะเห็นแล้วก็อยากมีเหมือนเดิมเลยแต่ไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ <laughs> นึกว่าเห็นแล้วอยากขี่มอเตอร์ไซค์
ผมเคยขี่ล้มนะตอนวัยรุ่นอะไรเงี้ย
เลยกลัวใช่ไหม
กลัวไม่กล้าขี่อีกเลยเอาผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะช่วงหน้านะครับมีข่าวนี้จะเล่ายังไงดีนะเล่ายากจังเลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ